สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับก็ หลังจากที่เรารีวิวโคโลคาเซีย lemon lime gecko นะครับที่อายุอายุครบ หนึ่ง เดือนนะครับกับการเลี้ยงแบบน้ำนะครับ วันนี้เป็นคิวของต้นที่สองนะครับที่เราปลูกนะครับด้วยวิธีการเลี้ยงแบบน้ำนะครับ เป็นระยะเวลาอายุ หนึ่ง เดือนเท่าๆกันเลยนะครับ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยนะครับเราแยกจากต้นแม่ของเขานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา อนุบาลนะครับ ไว้เสร็จหลังจากนั้นเขาพร้อมเราก็ลงมาปลูกนะครับ ด้วยวิธีการปลูกแบบน้ำนะครับ หลังจากวันปลูกจนถึงวันนี้นะครับ ก็เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับ กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ความเหมือนนะครับ รวมถึงความแตกต่างนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือความน่าจะเป็นไปได้ที่เราจะมีวิธีการและการดูแลแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นมีเพื่อนๆนะครับ สอบถามมาว่า black stem เนี่ยนะครับ มีหน้าใบหลังใบนะก้านเป็นยังไงรีวิวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เดี๋ยวเราจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับ black stem นะครับ หน้าใบของเขาจะเหมือนคล้ายๆกับ Black Runner นะครับ Black Runner นะครับ ซึ่ง ขอบใบของเขาเนี่ยจะมีความพริ้วนะครับ มีรอยหยัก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 แบบนี้นะครับอ่าจริงๆฝั่งนี้มีต้นแม่นะครับ ต้นแม่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ ก็จะมีใบทรงยาวๆนะครับ ออกยาวๆแบบนี้นะ นะครับ แล้วก็ ด้านหน้ากระดูกนะครับ เขาจะมีสีขาวนะครับ เพื่อนๆ กระดูกเขาจะเป็นสีขาวนะด้านหน้านะครับ ออกเทาๆนะตัวเนื้อใบเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกำมะหยี่นะครับ จับดูแล้วนะครับ จะเหมือนแบบผ้ากำมะหยี่นะเพื่อนๆ มีความนุ่มนะครับ น่าจะด้านๆนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าหน้าด้านอะไรนะ คือหน้าไม้เขาจะด้านๆ ไม่มีความเงานะครับ แล้วก็หลังใบเป็นยังไงนะครับ หลังใบนะครับก็จะมีนี่เลยครับ ลักษณะนะครับเป็นกระดูกสีดำนะครับ เพื่อนๆ กระดูกเขาจะเป็นสีดำนะครับ มีความห่างระหว่างกระดูกเนี่ยค่อนข้างจะเท่าๆกันเลยนะครับ และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนั่นก็คือหูเขานะครับ หูเขาเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยอ่านะครับ หูเขาจะมีความอ่าเท่ากันพอดีแล้วก็ตรงเส้นระหว่างหูเนี่ยจะมีความยาวนะครับ ประมาณ ตามขนาดไซส์เลยก็ถ้าเป็นเล็กๆก็ประมาณหนึ่งนิ้วขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก้านของเขาก็จะมีความเป็นสีดำเข้มนะครับ ออกสีเขียวๆนะเพื่อนๆนะดำไปในโทนเขียวๆขุ่นๆนิดๆนะครับ ซึ่ง ในการออกลูกนะครับของเขาจะเป็นการให้ไหลนะครับ เป็นการให้ไหลซึ่งเป็นการให้ไหลชนิดหรือประเภทแบบยาวนะครับ คือมีหลายข้อนะ แล้วก็กว่าจะได้ปลายไหลเนี่ยต้องต้องต้องใช้เวลาเหมือนกัน ต้องปล่อยให้เขาเดินทางนะครับ เพื่อให้เขาสุดนะครับ สุดไหลก่อนแล้วเขาถึงจะยกตัวขึ้นเป็นต้นลูกนะครับ กับการเลี้ยงหนึ่งเดือนเนี่ยกับวัสดุปลูกนะครับ Mister M ก็ถ่ายคลิปตอนตอนปลูกนะครับเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับวัสดุปลูกก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่บอกว่ามีดินร่วนซุยนะครับหนึ่ง หนึ่งถุงเนาะแล้วก็จะมีเพอร์ไลท์นะครับอันนี้ที่เพอร์ไลท์ที่ใส่เนี่ยเป็นเพอร์ไลท์ต้นเก่าเขานะครับจริงๆไม่ต้องใส่นะครับเพอร์ไลท์เพราะว่าการปลูกในน้ำเนี่ยตัวชั้นดินเขามีความอ่อนนุ่มมีชั้นดินที่ เบาอยู่แล้วนะครับรากเขาสามารถเดินดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมี น้ำนะครับอมฤตนะครับก็จะมีไตรโคเดอร์มามี น้ำยาเร่งราก แล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ การให้ปุ๋ยก็เหมือนกันนะครับก็จะใช้ปุ๋ยบัวนะครับเมื่อเมื่อครบสามสัปดาห์แล้วเขาตั้งตัวได้แล้วนะครับเขารากเขาเดิมเดินแล้วนะครับเราก็จะให้ปุ๋ยบัวนะครับสูตรหนักกลางนะครับ ปริมาณกระบะเนี่ยเราจะใส่อยู่สองเม็ดนะครับสองเม็ดนะ ซึ่งหลังจากที่เราเลี้ยงเขาแล้วมาได้หนึ่งเดือนเนี่ยพัฒนาการของเขานั่นก็คืออย่างที่บอกว่าเพื่อนๆต้องคอยสังเกตนะครับต้นไม้ของตัวเองว่ามันเป็นไปตามที่ Mister M พูดหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นใบที่ยังคงเหลืออยู่จากการเลี้ยงตั้งแต่เดือนแรกนะครับเนี่ยเห็นไหมใบเขาจะเล็กนะครับใบจะเล็กเพราะว่าฟอร์มเขาได้มาเป็นฟอร์มฟอร์มที่กำลังเริ่มต้นใช่ไหมครับหลังจากนั้นมาเขาก็เริ่มพัฒนาการนี่นะครับใบนี้ขึ้นมานะครับขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับหลังจากนั้นก็มีพัฒนาการขึ้นมาอีกนะครับนี่นะครับใบใหญ่ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับและที่สำคัญใบนี้ติดด่างปะเนี่ยใบไหนติดด่างกันแน่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันมีติดด่างอ๋อติดด่างอยู่หนึ่งใบนะ มันเป็นด่างวาวๆนะครับเออนี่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 ครับใบนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ย มีติดด่างอยู่หนึ่งใบเห็นไหมครับตรงนี้เลยนะอ่านะครับ มีแบบอ่าคราบคราบนะครับของความเป็นด่างนะครับแล้วก็ใบล่าสุดของเขานี่ครับเพื่อนๆ ใหญ่เป็นพิเศษเลยตอนนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะเพื่อนๆถ้าเต็มฟอร์มเนี่ยเขาจะไม่ห่อห่อหน้าใบตอนกลางคืนละแต่ตอนนี้มันตอนกลางคืนนะครับเขายังคงห่อหน้าใบอยู่นะครับแสดงว่าเขายังจะโตขึ้นอีกอีกได้อีกนะและที่สำคัญนั่นก็คือตรงนี้เลยเห็นไหม เขาให้หลอดใหม่มาแล้วนะครับเราจะรู้เลยว่าหลอดเขาเนี่ยนะครับใบใหญ่แน่นอนใบโตแน่นอนนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับตั้งแต่ปลายหลอดนะจนถึง ขั้วหลอดด้านนี้คือเต็มก้านไปหมดเลยนะแล้วนะครับเพื่อนๆต้องคอยสังเกตว่าใบไม้ของเราเนี่ยเขาแบบได้รับสารอาหารกินน้ำได้ดีหรือไม่นะครับนั่นก็คือตอนมาดูตอนกลางคืนนะเพื่อนๆลองมาสังเกตตรงจุดนี้นะครับตรงปลายใบเนี่ย นะครับ เห็นไหมเขาจะคายน้ำนะครับเขาจะคายน้ำนะครับประมาณสองวินาทีต่อหนึ่งหยดนะหรือสามวินี่แหละเห็นไหมครับออกมาละออกมาละนี่นี่นี่อ่าหยดไปละนะครับ เนี่ยนะครับมาอีกแล้วเห็นไหมครับเนี่ยต้นไม้มันมีชีวิตจริงๆนะครับ เพื่อนๆมันตื่นเต้นมันสนุกแบบนี้แหละนะเขาก็จะคายน้ำแหมเห็นไหมนะครับแล้วก็นะครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ย ผลนะครับของการจ่ายลูกจ่ายอะไรเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ บอกได้เลยว่าต้นนี้ เหมือนจะแบบแม่พันธุ์ที่ดีอะนะครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆตรงโคนต้นลำต้นเลยเห็นไหมครับตอนนี้นะฮะโคนต้นลำต้นนะครับใหญ่มากนะครับอวบอ้วนมากนะครับแต่เขาจะไม่ค่อยเป็นทรงแบบอวบๆเยอะๆแบบเหมือนเราปลูกแบบแห้งนะเขาก็จะแบบอวบนิดๆแล้วก็กิ่งก้านสาขาเขาลำต้นเขาก็จะเรียวยาวๆเหมือนนางแบบนะนะครับเหมือนนางแบบนะครับ ก้านเขาเห็นไหม Mister M บอกไว้แล้วว่า ถ้าเราสังเกตเนี่ยครับปลายขั้วเนี่ยมันจะสีแดงๆนี่แสดงว่าต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับทานทานได้สารอาหารนะครับ ดินที่ดีนะครับทำให้ต้นไม้เขาสมบูรณ์นะครับเขาจะมีก้านแดงๆแบบนี้นะแล้วก็เรามาดูลูกเขานะครับในการจ่ายลูกเขาเห็นไหม เนี่ยนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับตอนนี้นับที่เห็นนะหนึ่งนะครับสองนะครับสาม แล้วก็สี่นะครับนี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ห้านะครับห้าไหลละนะครับที่เราเห็นเขาจ่ายตอนนี้นะนี่ซ่อนไว้นี่อีกไหลหนึ่ง หก เนี่ยเพื่อนๆนะครับหกไหลนะครับเมื่อกี้ Mister M เขี่ยๆดูนะมีอีกนะนะครับมีอีกนะครับก็ถือว่าเขาแบบอืม ค่อนข้างจะให้ไหลเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งนะครับวิธีการปลูกแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะครับ เราไม่ต้องกังวลว่าไหลเขาจะมุดนะมุดใต้ดินหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะดินมันร่วนซุยนะครับถึงแม้เขาจะไหลเขาจะมุดออกมาตามรูตะกร้าเนี่ยครับเวลาเขาหลุดออกมาจากรูตะกร้านะครับเขาก็จะมาตั้งไหลขึ้นใหม่นะครับตั้งไหลขึ้นใหม่เขาก็จะเจริญงอกงามเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นไม้ที่ยังคงในตลาดยังคงเห็นได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าอาจจะด้วยความเป็น เอ่อ black stem เนี่ยนะครับความเป็น สีของเขาก็คือเขาจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวแก่ๆนะครับอาอาจจะมีคนชอบใจหรือไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่มันยังดูดูแบบเขาเรียกว่าอะไรครับดูยังไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่แต่ถามว่า มันมีลักษณะคล้ายๆ runner ripper coral อย่างเงี้ยครับซึ่งไม้ตระกูลพวกนี้มันเป็นไม้ตั้งต้นเนาะสำหรับในการที่จะเอามาทำไฮบริดใช่ไหมครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วก็ Mister M คิดว่าเราก็ควรที่จะเก็บไว้แม้ว่าราคามันจะไม่สูงมากราคาเขาอยู่ในหลักร้อยนะครับถ้าฟอร์มนี้ก็น่าจะถึงพันอยู่นะแต่ไม่ขายแล้วนะครับฟอร์มนี้เราตั้งแม่ได้ลูกแล้วเตรียมจะได้ลูกแล้วนะครับยิ่งฟอร์มเนี้ยฟอร์มแม่เขาเนี่ยเห็นไหมครับ สี่ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆวันที่เราปลูกต้นนี้ยังเล็กอยู่เลยนะแม่เขายังเล็กอยู่เลยนะวันนี้ครบอีกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับสูงมาประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ใบล่าสุดก็ใหญ่มากนะครับก็ อ่าเขาก็จะเป็นไม้ตั้งต้นให้เราได้ ฉะนั้นแล้วเราจะไปไฮบริดกับไม้ตัวอื่นนะครับสำหรับการเลี้ยงดูเมื่อกี้Mister M ก็บอกไปแล้วเนาะว่าเราจ่ายนะครับอ่าเราเลี้ยงด้วยวิธีการให้ปุ๋ยปุ๋ยบัวนะครับ สูตรหนักกลางนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาให้เริ่มไหลละเดี๋ยว อ่าอีกสองสัปดาห์นะครับ อีกสองสัปดาห์Mister M จะต้องจ่ายใส่เม็ดบัวนะครับ ปุ๋ยเม็ดบัวที่มีสูตรหนักท้ายนะครับ แต่ทุกสองสัปดาห์นะครับ Mister M จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่ทั้งในดินแล้วก็ฉีดพ่นนะครับอ่าแล้วก็มีตัวของไตรโคเดอร์มานะครับ คอยที่จะไว้ป้องกันนะครับในเรื่องของรากเน่าป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ ส่วน ออสโมโคสนะครับ ถ้าถ้ายังมีอยู่ก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ไม่ไม่ใส่ไม่เป็นไร เพราะเราใส่ปุ๋ยบัวไปแล้วไม่มีปัญหานะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็ฝากกันไว้ถ้าใครเลี้ยงแบบนี้แบบเหมือน Mister M ก็สองสัปดาห์นะครับ หรือสามสัปดาห์ควรจะเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็ยกน้องเขาขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับ ในกระบะทิ้งไปอ่ะสุดท้ายแล้วก็แล้วกันนะ เดี๋ยวว่าไม่ให้ดูลงไม่ให้ดูรากดูรากกันเลยทีเดียวว่าต้นนี้รากเขาจะเป็นยังไงนะครับอึ๊บด้านหน้ามีไหมอ่านะครับ
เต็มไปหมด
อ่าเต็มไปหมดเห็นไหมครับ แล้วที่สำคัญเราปลูกแบบนี้รากเขาไม่ออกด้านล่างนะ ไม่ออกใต้กระถางนะครับ เขาจะออกเฉพาะด้านข้างนะครับ เขาจะออกเฉพาะด้านข้างเห็นไหมครับ เออนะ เวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนกระถางเนี้ยมันก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการปลูกอีกแบบหนึ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จ อย่างมีคนมาแซวว่าเออปลูกแบบน้ำแปลกๆเนาะทำไมดินเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มันเป็นวิธีใครวิธีมันที่เราพยายามศึกษา Mister M ก็บอกตรงๆว่าเราไม่ได้จบเกษตรนะ เราไม่ได้เรียนรู้เรื่องเกษตรนะครับ เราเรียนรู้เกษตรหรือเรียนรู้ไม้ด่างเรียนรู้ไม้ที่เราเล่นกันทุกวันนี้นะครับ เพราะวิกฤตเพราะเศรษฐกิจนะครับ หลังจากนั้นด้วยความเราเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังซะก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้ให้มันชัดเจนไม่งั้น เวลาเรามาทำแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเราจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เราก็เลยว่าโอเคลุยเต็มที่นะครับ กับสิ่งที่ได้มันก็พอจะคุ้มค่านะครับมีคนฝากมาถามว่าเราเลี้ยงแบบเล็กๆแบบ Mister M แบบเนี้ยนะรายได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอบตรงๆว่าถ้าขายก็ได้เงิน ถ้าไม่ขายก็ทำจำนวนครับเพื่อนๆเนาะคือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าขายไม่ได้เป็นยังไงนะอันนี้ไม่ได้อวดตัวเองนะครับ เพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดเช่น black stem เนี่ยเราเพิ่งปล่อยไปแค่สี่ต้นเองเนาะซึ่งวันนี้เราจะส่งให้กับลูกค้าอีกหนึ่งต้นหนึ่งต้นต้นใหญ่นะครับในราคาเก้าร้อยบาท นะแล้วก็ตอนนี้มีจองไว้นะครับอีกห้าคนเนี่ยไหลเราก็ต้องรอให้ไหลไหลเขายกยกหัวก่อนนะขึ้นใบก่อนแต่แม่เขามีละนะครับแม่เขามีละอาจจะต้องให้ต้นแม่เขาไปก่อนคือเอาไหลจากต้นแม่ส่งให้ลูกค้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนว่าเห็นบางคนก็ไม่ได้ขายอะไรอย่างนั้นอย่างนี้คือบางทีเนี่ยนะครับความเข้าใจในการขายเนี่ยมันมันแตกต่างกันครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องได้รับความไว้วางใจจากลูกค้านะครับถ้าไม่ได้รับความไว้วางใจเนี่ยค่อนข้างจะขายยากแล้วก็ Mister M จะ เราทำเต็มที่คือเราต้องต้นไม้เราต้องพร้อมที่สุดเราถึงจะส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับกับ ช่วงก่อนที่ Mister M บอกว่าไม่มีแล้วนะบอนกระดาษนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆสิบแปดต้นนะหมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็คนที่ได้วันนี้ต้นสุดท้ายในวันนี้นะครับได้แจ็คพอตไปจะได้เป็น ตัว ชิ้นตาบอนกระดาษด่างนะครับเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับจะมีอยู่ข้างในประมาณสามตานะครับแต่มันมีออกมาแค่ต้นเดียวเพราะว่าเขาเอาสารอาหารไปเลี้ยงก่อนเลี้ยงต้นนั้นก่อนแต่ถ้าเราตัดต้นนั้นออกไปปุ๊บเดี๋ยวอีกสองตาที่แงะแงะมาเขาก็เจริญเจริญเติบโตเนี่ยเขาก็โชคดีไปในราคาเท่าๆกันเลยครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับโอเคเอาละครับก็คลิปนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับโคโลคาเซียแบล็คสเต็มนะครับอย่างที่เพื่อนๆเนาะเราติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับว่ามีพัฒนาการยังไงบ้างบางคนหลายๆท่านก็หาไม้ที่ Mister M มีมาเลี้ยงกันนะเราก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับกับวันนี้พามาอัปเดตโคโลคาเซียแบล็คสเต็มอายุหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะครับด้วยวิธีการเลี้ยงแบบนั้นนะครับลาไปก่อนนะครับ